สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ <coughs> ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้ผมก็คงจะหวนกลับมาคุยถึงเรื่องของแรงงานอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ในขณะที่ประเทศชาติบ้านเมืองนะตอนนี้ก็อยู่ในภาวะของความวุ่นวาย เรื่องของการยุบพรรคเรื่องของการตั้งพรรคเรื่องของการที่จะตรวจสอบ 40 กว่าสสที่มีการลงคะแนนลงรายชื่อนะเรื่องของการเสนอแก้มาตรา 112 ก็ว่ากันไป นั่นคือเรื่องของการเมือง แต่วันนี้กับผมเต่านินจาจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาแรงงานครับ ดังที่เราเห็นกันอยู่นะครับว่าปัญหาแรงงานเกี่ยวกับเรื่องของพม่านะที่กำลังสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ที่กำลังท้าทายกฎหมาย ที่กำลังท้าทายพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย โดยการออกมาเรียกร้องสิทธิ์ โดยการออกมาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งกวน โดยการรวมตัวรวมตนกันนะจะเป็นเจ้าพ่อประจำซอย หลายที่หลายทางเขาร้องเรียนมาหาผมเยอะแยะมากมายครับ พี่น้องครับ ว่าการกระทำของคนเหล่านี้เนี่ยมันเหมาะสมที่จะอยู่ในประเทศไทยต่อไปหรือไม่ และมันเหมาะสมที่จะต้องจ้างเป็นแรงงานอีกหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วปัญหาแรงงานนั้นแก้ได้ฮะแต่ว่ารัฐบาลนะกระทรวงมหาดไทยและฝ่ายความมั่นคงจะมองอย่างไร จะแก้อย่างไรเท่านั้น ดังนั้นมันจึงกลายเป็นปัญหาที่เรื้อรัง แต่ณบัดนี้ต้องขอบคุณแหละครับทางเจ้าหน้าที่ตม.แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจและอีกหลายหน่วยงาน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันตรวจสอบและกวาดล้างนะกลุ่มแรงงานพม่าและมีการส่งกลับกำจัดให้สิ้นครับ อย่าให้หลงเหลือ แต่ที่พยายามหลงเหลือและซุกซ่อนไว้เนี่ยเพราะผลประโยชน์ของตนเองหรือเปล่า นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญ เพราะเก็บเอาไว้เพื่อเก็บสวย เก็บเอาไว้เพื่อที่จะจำหน่ายยา เก็บเอาไว้เพื่อที่จะค้ามนุษย์ และถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ของบ้านของเมืองเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม ดังนั้นปัญหา แรงงานพม่าเนี่ยต้องแยกออกมาเป็นสองส่วน พม่าแท้ๆ ก็คือพม่าที่เป็นพม่าจริงๆที่มีบัตรประชาชนพม่าที่เป็นคนพม่าพูดภาษาพม่า นะและมี ศิลปวัฒนธรรมแบบพม่า กับพี่น้องชาติพันธุ์ หรือบุคคลผู้ไร้รัฐไร้ประเทศ อย่างเช่นกลุ่มพี่น้องชาวมอญ พี่น้องชาวกะเหรี่ยง และพี่น้องชาวไทยใหญ่ ดังนั้นกลุ่มนี้จะเอาไปรวมไว้ในกลุ่มของพม่า ก็ไม่ถูกนัก จริงอยู่ ถึงแม้จะมีอาณาเขต มีถิ่นที่อยู่ นะฮะแต่เดิม อยู่ในประเทศเมียนมา แต่เขาอยู่ในรัฐของแต่ละคนนะแต่ละกลุ่ม คือรัฐฉานก็คือไทยใหญ่ นะรัฐกะเหรี่ยงก็คือพี่น้องชาวกะเหรี่ยง รัฐมอญก็คือพี่น้องชาวมอญ แต่ถูกพม่ายึดครองและปกคลุม นะบีบบังคับให้อยู่ภายใต้การปกครองของพม่า แม้จะมีความพยายามเรียกร้อง เกี่ยวกับเรื่องของอิสรภาพ ถึงจะมีความพยายามที่จะเรียกร้องการปกครองตนเองแบบสหพันธรัฐก็ตาม แต่พม่าก็ยังคงยึดครอง ดังนั้นคนเหล่านี้ส่วนหนึ่งเนี่ย นะ ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีบัตรประชาชนพม่า เพราะเขาไม่ยอมขึ้นตรงกับพม่า เมื่อเขาไม่มีบัตรประชาชนพม่า เขาหนีภัยสงคราม หนีการสู้รบหนี ร้อนมาพึ่งเย็น หนีความเป็นความตายตรงนั้นเข้ามาสู่ประเทศไทย และหลายคน เขามีญาติพี่น้องอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว มีบ้านมีทะเบียนบ้านทร13มีบัตรหัวศูนย์บัตรหัว6ดังนั้นคนเหล่านี้บางส่วนเนี่ย จึงมีสถานะในลักษณะของผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ ตามที่กฎหมายกำหนด แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รัฐ หรือรัฐบาลไทยไปเหมารวมหมดครับ ว่าคนเหล่านี้คือพม่า ผมได้คุยกับผู้ชำนาญการท่านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของแรงงาน เขาบอกว่าเมื่อมีการตรวจสอบสถานะเมื่อมีการอะไรต่อเมื่ออะไรเนี่ยมาจากพม่าเขาจึงทำพาสปอร์ต CI โดยตั้งศูนย์อยู่ในประเทศไทยแต่เอาเจ้าหน้าที่พม่าเข้ามาเป็นผู้คัดกรองเข้ามาทำงานในประเทศไทย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรแล้วครับ ไม่ถูกไม่ควรอย่างไร เพราะที่นี่คือประเทศไทย จะให้เจ้าหน้าที่ต่างรัฐต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาใช้ผืนแผ่นดินไทยเป็นที่ทำมาหากิน เป็นที่มาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยนั้นหาถูกต้องไหม ถ้าจะตั้งศูนย์คัดกรองตรงนี้ก็น่าจะตั้งที่ฝั่งประเทศพม่าเพราะเขาเป็นพม่า จะเป็นเมียวดีจะเป็นท่าขี้เหล็กจะเป็นเจดีย์3องค์จะเป็นเกาะ2อะไรก็ได้คุณตั้งไปเลย 3-4 จุด แล้วคนของคุณคัดกรองถือพาสปอร์ตเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็ส่วนหนึ่งว่าไทยจะรับหรือไม่ แต่ไม่ใช่ไปเหมารวมพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นพม่า ตัวเขาเองเขาไม่ยอมรับเขาบอกเขาเป็นไทยใหญ่เขาเป็นกะเหรี่ยงเขาเป็นมอญ แต่คุณไปเหมารวมว่าเขาเป็นพม่า ทั้งที่การดำเนินการขั้นต้นเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ผิดอย่างไร เพราะตามลักษณะความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้ที่จะทำพาสปอร์ต CI ได้ แล้วนำไปสู่การทำ บัตรแรงงาน ขึ้นทะเบียนแรงงาน จะต้องมีใบมะป่องตินหรือใบเองตองจู้ หรือเขาเรียกว่าบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน ของพม่า แต่ปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่มี เมื่อไม่มีพวกคุณทำยังไงฮะ คุณก็ให้บริษัทนายหน้า จะโดยเบื้องหน้าเบื้องหลังมีเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการไทยอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่ถ้ามองลักษณะแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้น คนเหล่านี้ก็จะพาแรงงานที่ไม่มีบัตรพม่า ไปทำบัตรปลอมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อได้บัตรปลอมมาแล้วก็ยื่นให้ทางศูนย์ CI ออกบัตร หรือเขาเรียกว่าพาสปอร์ต CI หรือบัตร CI อะไรก็ตามเนี่ย และต่อจากนั้นนะ ก็หานายจ้าง หรือก่อนหน้านั้นหานายจ้างไว้สำรองแล้วเขาเรียกว่านายจ้างรับจ้าง เพื่อที่จะทำ CI ให้ได้ พอได้ CI เสร็จแล้วก็ไปขึ้นทะเบียน นะขอบัตรแรงงาน แล้วก็ขอหานายจ้างไปอยู่ การกระทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นแล้วครับ 1. เขาไม่มีบัตรประชาชนพม่าเขาไม่ใช่สัญชาติพม่าไม่ใช่พลเมืองของพม่า 2. คุณไปเปลี่ยนแปลงสัญชาติเขาเนี่ย มันผิดกฎหมาย แต่เจ้าหน้าที่ไทยรัฐบาลไทยไม่สนครับ ก็กูจะทำซะอย่าง ใครจะทำไม นี่แหละมันเลยกลายเป็นปัญหา แล้วคนที่หลบหนีเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายคุณก็มาไล่ต้อนให้ทำพาสปอร์ต CI ทำ บัตรแรงงาน มันมั่วไปหมดแล้วครับทีนี้ พอทีนี้มันมั่ว นะฮะคนเหล่านี้ก็ได้ใจ ว่ากูเข้ามาผิดกฎหมายแต่กูมีเงินหยอดหน่อยกูได้เอกสาร ในการทำงานในประเทศ ทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายถ้าในกรณีทำ MOU เราไม่ว่ากันแต่ไม่สมควรณเวลาต่อจากนี้ไป แรงงานที่เป็นพม่าแท้ๆไม่สมควรเอาเข้ามาสู่ประเทศไทย เพราะคนเหล่านี้เป็นพิษเป็นภัยต่อบ้านต่อชาติต่อเมือง เป็นพิษเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ มีการออกมาเรียกร้องหลายครั้งหลายคราว และมีความพยายามที่จะร่วมม็อบกับพรรคการเมืองบางพรรค ที่ปลุกปั่นยุยงอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด เราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนเหล่านี้ไม่บังควรที่จะอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นจึงสมควรที่จะต้องขับไล่ออกไปจากประเทศให้หมดพี่น้องชาวไทยพี่น้องคนไทยต้องออกมาตื่นตัวครับ เหมือนกับที่อังกฤษเขาเริ่มตื่นตัวเขาเริ่มออกมาขับไล่ผู้อพยพเข้าประเทศ ที่ปรากฏอยู่ณเวลานี้ครับ คนไทยก็ต้องเริ่มณเวลานี้เช่นเดียวกัน ซึ่งอีกไม่นานเนี่ยหลังวันที่14หลังวันที่19เนี่ยนะ เราอาจจะมีการจัดม็อบ เพื่อขับไล่รัฐบาล หรือจัดม็อบ เพื่อเรียกร้องสิทธิของความเป็นคนไทยแท้ๆในฐานะที่เราเป็นคนไทย นั่นอาจจะต้องเหมารวมถึงเรื่องของการขับไล่ แรงงานพม่าที่เป็นพม่าแท้ๆออกไปจากประเทศไทยอีกด้วย เพราะอะไรครับเพราะไม่ต้องกลัวว่า ปัญหาต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นปัญหาที่ขาดแคลนแรงงาน ผมจึงเขียนบทความหนึ่งขึ้นมาว่าการเสริมสร้างแรงงาน ที่มั่นคงของประเทศ ไม่เอาแรงงานที่ผิดกฎหมายมาทำให้ถูกกฎหมายแต่เอาคนที่หน่วยงานของรัฐยกเลิกบัตร10 ปีและผู้ที่ขอยื่นทำบัตร10 ปีที่ยื่นอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มาเร่งดำเนินการให้รวดเร็วไม่ใช่ดึงเรื่องเพื่อเรียกรับเงิน ของเจ้าหน้าที่หรือกลุ่มนายหน้าบางคนบางกลุ่มเพราะแรงงานเหล่านี้ จะสามารถทำงานให้นายจ้างได้เต็มที่เพราะมีบัตร10 ปี เมื่อมีบัตร10 ปีแล้วก็ไปขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะการถือบัตร10 ปีของคนเหล่านี้ก็หมายถึงว่าคนที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ ถึงแม้จะขึ้นบัตร10 ปีคนเหล่านี้ก็ยังเป็นชาวต่างด้าวอยู่ ยังมีสถานะในการอยู่ประเทศไทยอย่างชั่วคราว แต่ก็จะมั่นคงกว่าในกรณีที่เอาโจรเอาใครก็ไม่รู้มาทำ CI แล้วก็ให้กระจายไปอยู่ทั่วประเทศแล้วก็สร้างปัญหาดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ผลที่จะได้ก็คือทั้งนายจ้างและลูกจ้างไม่ต้องหนีตำรวจที่เข้ามาตรวจแล้วรีดไถ เพราะมันถูกต้องตามกฎหมายฮะมันก็สามารถทำงานได้เต็มที่ นายจ้างก็ได้ผลงานเต็มที่ลูกจ้างก็ทำงานอย่างเต็มที่การส่งงานก็ส่งได้เร็วตามเป้าหมาย เมื่อส่งได้เร็วเงินก็ได้เต็มกอบเต็มกำทั้งนายจ้างและลูกจ้าง เมื่อได้เงินมาก็ต้องจับจ่ายใช้สอย นะซื้อข้าวปลาอาหารซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเงินมันก็จะหมุนเวียนเศรษฐกิจมันก็จะ ดีขึ้น แต่ถ้าเราไปกดไว้ มันก็ไม่ได้อะไร เหมือนกับการทำพาสปอร์ต CI ที่ผิดกฎหมายมาตั้งแต่เริ่มคือ เขาไม่มีเอกสารพม่าเช่นบัตรประชาชนพม่าสำเนาทะเบียนบ้านพม่าดังที่ผมบอกไว้แล้วเพราะเขาไม่ใช่คนพม่า แต่เป็นกลุ่มคนที่ไร้รัฐไร้สัญชาติ แต่ก็ออกกันนับหมื่นนับแสนเพื่อใคร และคนที่เข้ามาดำเนินการนั้นก็เอาพม่ามานั่งทำงานในศูนย์ CI ในประเทศ ซึ่งมันผิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนเพราะประเทศไทยไม่ใช่เมืองขึ้นพม่า ตรงนี้แหละฮะที่ทำให้พม่าได้ใจแล้วก็ออกมาเรียกร้องสิทธิ์เพราะเขาถือว่าไอ้ศูนย์ CI นั้นเป็นศูนย์ของพม่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยคนไทยไม่เกี่ยวรัฐบาลไทยไม่เกี่ยวเห็นไหม เขาจึงสามารถจะทำอะไรอย่างที่เขาต้องการก็ได้ แต่กลุ่มคนที่ไร้รัฐไร้สัญชาติแต่ก็ออกกันนับหมื่นนับแสนเพื่อใคร และคนที่มาเข้ามาดำเนินการนั้นก็เอาพม่ามานั่งในศูนย์ CI ในประเทศไทย นะครับอย่างที่บอก หากพม่าจะทำก็ทำ ทำไมไม่ไปเปิดศูนย์ไว้ที่เมียวดีท่าขี้เหล็กดังที่ผมพูดไปแล้วนะครับ และร่วมกันทำผิดกฎหมายด้วยการเปลี่ยนแปลงยัดเยียดสัญชาติให้กับคนที่ไร้รัฐ ไร้ประเทศว่าเป็นพม่า เรื่องนี้รัฐบาลไทยเจ้าหน้าที่และข้าราชการไทยจะต้องตระหนัก และพิจารณาให้ดีๆไม่ใช่ทำแบบสุกเอาเผากิน ที่มีผลประโยชน์แอบแฝง ในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐ สุดท้ายผลที่ออกมามันจึงมั่วไปหมดดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ทำเอาต่างด้าวหลายชาติเต็มบ้านเต็มเมืองที่ตรวจได้ก็ส่วนหนึ่งที่ตรวจไม่ได้ยังมีอีกไม่น้อย และมีอยู่อย่างมากมาย หลายแสนคน ทางการก็ผสมโรงสร้างปัญหาด้วยการยกเลิกบัตร10 ปี ที่ทำแล้วนับแสนคนทั่วประเทศ แทนที่จะเอาคนเหล่านี้ไว้เป็นจุดศูนย์กลาง เรื่องของแรงงานแต่ก็ไปยกเลิก เหตุที่ต้องยกเลิกก็เพราะว่ามีการทำแบบทับซ้อน นะฮะคือการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละครับ หมายเลขเดียวทำให้กับคนนับสิบ เท่ากับเป็นการหลอกลวง เพื่อผลประโยชน์ที่มีการ เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง หลังที่มีการจับกุมนายอำเภอเวียงแหงที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการกลัวความผิดก็เลยยกเลิกบัตร10 ปี แก่คนจำนวนมากสร้างปัญหาที่วุ่นวาย และไม่ยอมทำบัตร10 ปีให้กับคนที่มายื่น เรื่อง ตามทะเบียนของกฎหมาย ทั้งๆที่กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งว่าให้คืนสถานะบุคคลเหล่านี้ และให้มีการตรวจสอบ แต่ก็ยังมีการแอบแฝงได้รับเงินและทำบัตร10 ปีให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ใหม่อีกนับหมื่นๆคน เป็นการสร้างปัญหาใหม่ดังนั้นปัญหาตรงนี้มันจึงแก้ไม่ได้ นะครับ เมื่อมีการเสนอให้มีการสำรวจทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย ก็ไม่มีการสั่งดำเนินการหรือสำรวจแต่อย่างใด เพราะกลัวกันว่าจะติดคุก ตั้งแต่ระดับล่างระดับหมู่บ้านไปจนถึงระดับอธิบดีหรืออาจจะระดับรัฐมนตรีหรือนักการเมืองอีกก็เป็นได้ จึงพยายามยื้อเรื่องไว้ ส่วนรัฐบาลก็หูหนวกตาบอดไร้ความคิดไร้ประสิทธิภาพ กระทรวงมหาดไทยยุคนี้ก็เดินงานไม่เป็น ไม่รู้ทิศทางใดๆฟังแต่รายงานเท็จจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น ปัญหามันจึงไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อย่างตรงจุด เพราะหากสำรวจก็จะมีความผิดมาถึงเจ้าหน้าที่อย่างกรณีที่ออกบัตร10 ปีปลอม เลข13หลัก1คน1หมายเลขแต่กลายเป็นว่า1คน5หมายเลข10หมายเลข เพื่อเงิน คนละหลายหมื่นบาท กระจายไปให้คนอื่นทั่วๆประเทศดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ดังนั้น หากณเวลานี้รัฐบาลไม่เร่งแก้ตรงนี้ปัญหาต่างด้าวจะไม่สามารถแก้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ และจะเป็นพิษเป็นภัยต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองไม่รู้จบและสุดท้ายไทยจะเสียดินแดนโดยประชากรอีกหลายจังหวัด เพราะ พม่าเริ่มขยับตั้งป้อมและประกาศชนไทยแล้ว โดยมินออนไลน์ ได้มีการออกทีวีพม่าและโซเชียลกระจายไปทั้งโลกกล่าวหาว่าไทยสนับสนุนอาวุธและยุทธปัจจัยแก่กลุ่มนักรบชาติพันธุ์เช่นว้าโกก้างปะหล่องอารักันและอีกหลายๆกลุ่มเข้ายึดลาเซียว ทั้งที่ลาเซียวกับชายแดนไทยนั้นมันอยู่ห่างไกลและมีทหารพม่าอยู่กึ่งกลาง ดังนั้นไทยจึงไม่มีทางเลยที่จะสามารถส่งสิ่งเหล่านี้ดังที่มินออนไลน์กล่าวหา ไปได้ แต่มินอองไลน์ก็พยายามที่จะปั้นวาทกรรม เพื่อที่จะใส่ร้ายไทย และพยายามที่จะดึงไทยเข้าสู่สงคราม ด้วยการเปิดหน้ารบกับชาติพันธุ์ ตามที่มินอองไลน์ต้องการ เพื่อที่จะให้มีการสู้รบตามแนวชายแดน เท่ากับว่าพม่าจะได้สองต่อ คือ ตั้งใจขัดแย้งกับไทยและกล่าวหาไทยใส่ร้ายมากขึ้น 2. ลดกำลังและพื้นที่การสู้รบของชนกลุ่มน้อย เพื่อพม่าจะได้เปรียบเพราะเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่ไทยข้าราชการไทยบางกลุ่มบางคนซื้อได้ด้วยเงินและทองคำแท่ง แต่ก็น่าแปลกใจว่าเรื่องนี้เขารู้กันทั้งโลก เขารู้กันทั้งประเทศ แต่รัฐบาลไทยกระทรวงมหาดไทยไม่รับรู้รับทราบใดๆเลย มันน่าแปลกไหม งานนี้ปล่อยให้ทหารทำเพียงลำพังฝ่ายเดียว และไม่เอื้อในเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายในหลายๆด้าน ให้ทหารไปปฏิบัติและดำเนินการอีกด้วย นี่คือปัญหาของประเทศไทยที่เป็นอยู่ในเวลานี้ ที่รัฐบาลเจ้าหน้าที่และข้าราชการไม่สนใจที่จะแก้ไขอย่างจริงจัง เพราะทุกตารางนิ้วที่มีต่อต่างด้าวคือพื้นที่ทำมาหากิน พื้นที่เก็บสวย พื้นที่อาชญากรรม ยาเสพติด ค้ามนุษย์ ที่เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการไทยบางส่วนบางผู้บางคนบางกลุ่ม มีผลประโยชน์ร่วมด้วยนั่นเอง นี่คือเรื่องจริงในวันนี้ หากทำดังที่กล่าวมาทั้งหมด ประเทศก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการเก็บภาษี เพราะคนเหล่านี้จะต้องกินจะต้องใช้ ไทยหรือรัฐก็ได้ภาษีอย่างเต็มกอบเต็มกำนำมาพัฒนาประเทศ การพัฒนาก็จะรุดหน้า แต่ทุกวันนี้มีแต่ซวย มีแต่รีดไถ มีแต่การทุจริตในวงราชการ ต่างคนต่างกอบโกยโกงกินกันสารพัดอย่าง ประเทศไทยจึงเป็นปัญหาที่ล่อแหลม ที่รอวันประทุ และนำไปสู่ความหายนะ อันมาจากนักการเมืองรัฐบาล เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการ ส่วนประชาชนไม่ได้อะไรเลยกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจึงเห็นควรที่จะลงถนน ขับไล่นักการเมืองพรรคการเมืองรัฐบาล เจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการ ที่ทำตัวชั่วๆให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทยกันเสียที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเวลานี้ที่ประเทศไทยครับ ผมจึงอยากจะรู้ว่ามีนักการเมืองคนไหนมีพรรคการเมืองพรรคใด ที่จะยืนอยู่เคียงคู่เคียงข้างประชาชน และคนชาติพันธุ์ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยที่มีบัตรประชาชนไทยแล้ว ก็ยังถูกเจ้าหน้าที่รัฐรังแกครับ การเข้าถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลการเข้าถึงเรื่องของสิทธิ การเข้าถึงเรื่องของสิ่งสาธารณูปโภคยังเข้าไม่ถึง 100% ดังนั้นวันนี้นะได้มีข่าวบอกว่า ได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ การออกกฎหมาย เพื่อชาติพันธุ์ กำลังอยู่ในสภา เราขอเป็นกำลังใจและพร้อมที่จะสนับสนุน และขอเป็นหนึ่งในการเรียกร้องตรงนี้ ขนาดพี่น้องที่มีบัตรประชาชนไทยแล้ว และเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย ก็ยังไม่ได้รับการสนองตอบจากข้าราชการจากรัฐบาลจากนักการเมือง อย่างเต็มที่ เหตุก็เพราะเขาเป็นชาติพันธุ์นั่นเอง แต่ถ้าเขามีเงิน คนเหล่านี้ก็ได้รับสิทธิ์ แต่ถ้าเขาไม่มีเงินคนเหล่านี้ก็ ถูกทอดทิ้ง ดังที่ปรากฏที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ผู้ใหญ่บ้าน ก็มีที่ทำกินอยู่ในเขตป่าสงวน ลูกบ้านก็มีเขตพื้นที่ทำกินอยู่ในป่าสงวน ที่ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย แต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีไม่ถูกกัน ลูกบ้านก็ไปถางที่ของตนเอง นะที่ทำไร่ทำนานี่แหละครับปลูกพืชปลูกผลไม้เนี่ย เพื่อที่จะทำเป็นที่ตากกาแฟ แต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งทางอำเภอทางอำเภอมาข่มขู่ นะแล้วก็จับดำเนินคดี หาว่าเป็นการบุกรุกป่าเพิ่ม ทั้งที่เขาถางในพื้นที่ของตนเอง นี่คือความไม่เสมอภาคที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ได้รับ แล้วก็ที่อำเภอแม่สวยเช่นเดียวกันที่ทำกินถูกเจ้าหน้าที่ไปจับไปยึด ทั้งที่เขามีโครงการให้เข้าโครงการคทช.แต่เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจของตัวเองใช้ความยิ่งใหญ่ของตัวเองไปรังแกพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ ด้วยเหตุดังกล่าวกระผมเต่านินจา จึงได้ออกมาเดินงานตรงนี้มาทำงานตรงนี้ และในอีกไม่นานนี้เราอาจจะเปิดศูนย์เพื่อฝึกอาชีพ ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อที่จะให้คนเหล่านี้มีอาชีพ มีงานทำมีเงินใช้ เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้ามนุษย์ ถ้าคนเรามีอยู่มีกิน มีลูกมีเมีย มีสามี เขาก็ไม่อยากจะทำความผิดหรอกครับ เขาอยากอยู่สบายๆ แต่ถ้าตราบใดก็ตาม เขาไม่มีจะกิน แน่นอนฮะไม่ว่าเขา คุณท่านเธอ หรือแม้แต่กระผมเต่านินจาเองก็ตาม มันก็ต้องทำแต่เราในฐานะภาคเอกชน ในฐานะสื่อ ในฐานะประธานมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา เราเป็นมูลนิธิที่ยากจนครับ หาเงินบริจาคเข้ามูลนิธิยากมาก แต่เราก็ทำและไม่เคยหยุดที่จะทำและก็ไม่เคยท้อและไม่ถอย แต่จะทำต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราจะทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ในทุกมิติ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันจะนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยของชาติบ้านเมือง และการจะนำให้พ่อแม่พี่น้องรู้รักสามัคคี และรักในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระเจ้าแผ่นดินของไทย ไม่คิดคดทรยศคนไทย ไม่คิดคดทรยศต่อชาติไทย เหมือนดังที่แรงงานพม่าได้กระทำนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ผมจะนำเอาเรื่องนี้มาบอกกล่าวและมาพูดคุยอีกทีสำหรับวันนี้ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ